สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะธุรกิจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนี่มีแนวโน้มในตลาดค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นวันนี้ก็จะพาไปชมเรื่องราวของกรงสัตว์เลี้ยงนะคะซึ่งมีการพัฒนารูปแบบในเรื่องของดีไซน์มากมายเลยทีเดียวทำให้สัตว์เลี้ยงนี่อยู่สบายขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็พามาอยู่กับคุณวิโรจน์ค่ะตอนนี้เลี้ยงอะไรอยู่มั้งคะ
ตอนนี้เลี้ยงสุนัขอยู่ 4 ตัวครับ
โอ้โหค่ะก็เลยดีไซน์กรงสำหรับสัตว์เลี้ยงขึ้นมาใช่ไหมคะลักษณะเป็นไงพิเศษ
ครับ กรง พิเศษก็คือว่าหลังคาเราเนี่ยสามารถที่จะติดพัดลมได้นะครับแล้วก็ติดืไฟได้นะครับพัดลมตัวนี้เนี่ยพัดให้สุนัขลมเย็นก็คือให้ลมเย็นกับสุนัขแล้วก็ดูดกลิ่น
อ ม ค่ะ อืม ได้ ค่ะ ก็ได
เหม็นอ้อกไปด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งจำเป็นนะเพราะบ้านเรามันเมืองร้อนนะจริงแล้วเฉพาะเลี้ยงสุนัขเหรอคะ
สัตว์ทุกประเภทเลยครับ
ได้ทุกประเภทเลยแล้วก็เห็นมีหลากหลายรูปแบบนะงั้นเดี๋ยวเราไปชมธุรกิจนี้กันค่ะ
ครับผม
ธุรกิจการผลิตกรงสัตว์เลี้ยงนะคะก็นับว่าเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงค่ะซึ่งการผลิตสินค้าในปัจจุบันนั้นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการมักคำนึงถึงก็คือเรื่องของประโยชน์ใช้งานอย่างเช่นกรงแบบคอนโดที่ถูกออกแบบให้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ในสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัดกรงแบบมินิที่มีการใส่ล้อเลื่อนให้สามารถเคลื่อนย้ายสะดวกเหมาะกับการใช้ในโรงพยาบาลสัตว์เป็นต้นค่ะ
กรงที่เราผลิตสามารถที่จะถอดประกอบได้ครับเพราะว่าเราใช้การขัดน็อตแทนการเชื่อมนะครับวัสดุที่เราผลิตเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เหล็กซิงค์นะครับเหล็กพวกนี้เนี่ยจะป้องกันการสนิมเพราะว่าเรามีการเคลือบกันสนิมก่อนที่จะพ่นนะครับ
การผลิตนะคะก็จะแบ่งแยกเหล็กเป็น2ประเภทค่ะคือเหล็กกล่องและเหล็กแผ่นเหล็กกล่องจะถูกนำมาใช้ผลิตเป็นชิ้นส่วนหลังคาขณะที่เหล็กแผ่นนั้นก็จะถูกนำมาตัดพับขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรและนำมาต่อเชื่อมกันนะคะผลิตเป็นชิ้นส่วนต่างๆของตัวกรงค่ะชิ้นส่วนประกอบทุกชิ้นนี้จะต้องนำเข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งสีซะก่อนนะคะสุดท้ายก็นำมาประกอบเข้าชิ้นส่วนกันค่ะ
การพ่นสีเราใช้สีฝุ่นอีพ็อกซี่นะครับเป็นเรียกว่า non toxic epoxy powder นะครับสีตัวนี้จะมีความคงทนสวยงามเกาะติดแน่นนะครับเฉดสีเนี่ยเราเลือกได้มากกว่า30สีนะครับตอนนี้นะฮะ
เอ๊ะในเรื่องของหลังคานี่เห็นมีคอมโบกับยูโรใช่ไหมสองแบบนี้มันคืออะไรเอ่ย
คอมโบนี่คือเป็นตัวใหม่ที่เราออกแบบนะครับมีการเพิ่ม
อืมค่ะ
volume เพื่อที่จะให้มีอากาศอยู่ข้างในหลังคามากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นฟังก์ชันการทำงานของตัวหลังคานะครับส่วนตัวยูโรเนี่ยเราได้แบบมาจากเมืองนอกนะครับแล้วก็มาปรับใช้เพื่อที่จะให้เข้ากับอากาศบ้านเรานะครับ
ค่ะ อื มอื ม ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวปล่องเนี่ยจะเอาไว้ดูดกลิ่นนะครับเราเห็นมีปล่องอยู่นะครับเอาไว้ดูดกลิ่น
อืม อืมค่ะก็เรียกว่ามีมากมายหลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะคะหลังคาอธิบายไปแล้วอยากได้ข้อมูลขอนเข้ามาค่ะวันนี้คงต้องลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ